สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยค่ะมื้อนี้ปุ๋ยอยู่ในสวนนะคะ อ่า เวลาประมาณสามทุ่มค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมาถางหญ้านะคะ <laughs> จะมาเม้ามอยสู่ท่านผู้ชมฟังนำมาถอนหญ้ากันเด้อพี่น้องพี่นางพื้นเอาเลยล่ะนะคะ วันนี้ก็ มาเว้าเม้ามอยเรื่องนะคะฝรั่งให้ฟังค่ะนะคะ ป๊าดพี่น้อง อัน ฝรั่งแถวนี้แหละ <laughs> สิบอกพื้นฝรั่งให้ฟังในหมู่บ้านเนี่ยแหละ อยู่ยากยากเลยพี่น้องเอ้ยยามสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ล่ะนะคะ อัน ปีนี้นะคะ อัน ปุ้ยปลูกผักนะคะแล้วก็เฮ็ดสวนนะคะ หลายหม่องอยู่ ซุมเขาเจ้าก็โอ้ยพากันอิจฉาเพิ่นแหละเพิ่นก็มาเว้ากับผัวนะคะโอ้ยเมียเธอนั่นอัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นว่า แบบมาอิจฉาเว้ากับผัวนะบัดนี้ผัวก็เอามาเว้าสู่เฮาฟัง จั่งซี้ล่ะเพิ่นเลยบ่อยากให้เฮาเฮ็ดหยังนะอยากให้อยู่ซื่อๆแต่เฮาน่ะมันอยู่ซื่อๆบ่ได้นะคะเฮาต้องเฮ็ดต้องหาเพราะว่าเฮาก็อยากมีนะคะรายได้ส่วนต่างนะคะ ยามอันคนทางบ้านนะคะเป็นนั่นเป็นนี่อยากได้นั่นได้นี่ขอเฮาเฮาก็สิได้อันมีเงินส่งให้เขาเจ้าเลยนะคะบ่ต้องมารอเบิ่ง สีหน้าสามีนะคะบ่ต้องมาขอเขาเจ้าขอหลายเขาก็สิโจมแม่นบ่ล่ะนะคะ เฮาก็อยากใช้เงินเฮาเองนะคะยิ่งนะคะแม่ เฮาบ่สำบายนะคะแล่นเข้าหาแต่หมอนะคะเดี๋ยวก็สิผ่าตัดแล้วก็สิใช้เงินหลายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็มีนะคะ เอฟ ซี นะคะที่เคยซื้อผักซื้อหยังคอย support เฮาอยู่แล้วนะคะ อัน เขาเจ้าก็มักสั่งของกันซุปีนั่นล่ะนะคะก็ส่งได้แน่ส่งบ่ได้แน่นั่นแหละเพราะว่า พื้นที่มันบ่พอนะคะยามเฮาปลูกผักกินใบก็ได้บัดนี้ปีนี้เฮาก็เลยนะคะเฮ็ดหลายหม่องอยู่นะคะ มันเปลืองพื้นที่ได้นะคะพวกผักกินใบก็ได้ มันก็บ่ได้หยังพร้อมหรอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อาศัยนะคะ อันเฮ็ดคลิปนะคะ ปลูกได้ก็แบ่งขายแล้วก็กินเองจั่งซี้นะ จักก็อีหยังดอกนะคะโอ้ย เห็นเฮาไปเฮ็ดสวนหม้องใหม่ก็พากันไปแซวๆเด้อ <laughs> เพิ่นก็พากันไปเบิ่งนะคะเพราะวันนี้ตามมาสวนนี่โอ้ยเพิ่นก็ว่า อันปลูกนู่นนี่นั่นหลายเพิ่นว่าแล้วก็ อันปลูกแบบว่า อันที่กันเกินไปนะบ่ห่าง เบื่อเลยว่าฉันก็ปลูกผักบ้านฉันใช่ไหมนะคะเพราะว่าอากาศมันหนาวแม่นบ่ล่ะนะคะผักบ้านเฮามันมักอากาศร้อนๆแม่นบ่เฮาก็อาศัยแบบว่าปลูกใกล้ๆกันน่ะนะคะ อันที่ที่อันเพื่อมันได้ความอบอุ่นนะคะเฮาก็ปลูกดกของเฮาทุกปี อันซุมเขาเจ้ามายามใดนะก็มาจมให้แต่สวนเฮาซุเทื่อ โอ้ยละเงิดหลาย อันนี้เขาบอกอันเขาเจ้าก็พากันเว้าว่าอัน มันก็ประมาณว่าเขานั่น อัน เฮ็ดคลิปหรือเฮ็ดหยังนั่นล่ะเห็นบ่ปุ้ยถึงแบบว่าถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่อยากถ่ายติดผู้ใดนะถ่ายอยู่ผู้เดียว อีหยังปุ้ยก็บ่อยากติดดอก <laughs> ปุ้ยอยากถ่ายแต่อันพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าของแหม บัดนี้ อัน หม่องที่เฮาเคยติดต่อซื้อเขาเจ้าไว้ก็คือกันเขาเจ้าก็ย้านว่าอันเห็นเฮาไปเฮ็ดหม่องใหม่นะคะอันย้านเฮาบ่ซื้อโอ้ยสิบ่ซื้อหยังอันเฮาเว้ากับเขาเจ้าเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็นัดกินข้าวกันตั้งแต่อันตอนตอนปีใหม่เพิ่นก็บ่เอาโฉนดมาให้เฮาจักเทื่อ บัดนี้เฮาก็เลยต้องหาหม่องใหม่แต่ถามว่าที่ดินน่ะเฮามีบ่นะคะโอ้ที่ดินเฮามีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเฮาปล่อยให้เขาเจ้าเช่าเฮาแบบ ซื้อหาหม่องใหม่น่ะนะคะมันง่ายกว่านะ ก็เลยคิดที่จะซื้อเอามาปลูกผัก เอาไว้ทำคลิปนี่แหละนะคะ ปลูกผักเมื่อกี้ชนิดนี่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาท่านได้ปลูก <laughs> อีกหลายอย่างเลยนะคะ นี่ในสวนนี่เนี่ยเหลืออยู่สองแถวนะคะจงไว้ปลูกของก็ได้ หลายคนว่าอันปลูกผักไรนะสิกินท่านบ่โอ้ย กินท่านพี่น้องแต่ปุ้ยอันได้ยุดปุ้ยเฮ็ดคลิปน่ะนะคะ ปุ้ยเฮ็ดมีช่องกินต่างหากอยู่นะคะ แป๊บๆล่ะนะคะเมดสุแนวให้แต่มันปลูกได้นะปัญหาคือมันปลูกผักไทยยากหวะ เป็นบอยเฮ็ดไปคุยไปกับเพิ่นเพลินนะคะสาระมีบอกก็บ่มี <laughs> ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะเฮ้อ เด้อพี่น้องนะคะ ก็เว้านัวหัวมวนนะคะเว้าไปคุยไป เฮ็ดเวียกไปนี่แหละนะคะ เห็นบ่ตั้งแต่สมัยตะกี้ปุ้ยอันเฮ็ดคลิปดังมาใหม่ๆน่ะนะคะ อันที่ได้หยุดไปก็ย้อนชาวบ้านชาวช่องนั่นแหละนะคะคือเขาบ่เข้าใจไงว่าเอ้ยเฮาเฮ็ดคอนเทนต์นะคะเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รีวิวนะคะซื้อนั่นซื้อนี่นะคะ จ้าสิมายุ่งยากหยังกับเฮานะคะ เฮาบ่ได้เอาเงินเขาเจ้าซื้อ <laughs> เฮาเอาเงินผัวเฮาซื้อนะคะพี่น้องเอ้ย นี่ผัวน่ะเพิ่นบ่บ่มักนะคะแบบประมาณแบบให้คนนั้นคนนี้มาเว้านู่นนี่นั่นนะคะ เพิ่นรำคาญเพิ่น เพิ่นก็เลยให้ปุ้ยหยุดรีวิวของไงตะกี้นะ ซุมื้อนี้ปุ้ยก็ รีวิวปุ้ยก็รีวิวแค่อันของที่ปุ้ยเอามาเฮ็ดกินเมนูปุ้ยเองล่ะนะคะ เลยว่าโอ้ยอยู่นี่เห็นว่ามันยากพี่น้องเห็นเห็นว่าหลายคนนะคะว่าคือว่าไปนั่นไปนี่ผู้เดียวนู่นนี่นั่นบ่แม่นไปบ่ได้เด้ถ้าเฮาย่างผู้เดียวนะคะผัวบ่ไปนำนี่นะคะเขาสิว่าผัวบ่ดูแลเอาใจใส่นะคะ <laughs> อีหลี เห็นบ่ตะกี้ปุ้ยอันลักไปนะคะอันปั่นจักรยานไปไปหาซื้อเมล็ดผักนะ อัน คนแถวนี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ไปฟ้องผัว บางเทื่อเราบ่ได้ปั่นจักรยานไปเราขึ้นรถบัสไปก็คือกันล่ะพี่น้องเอ้ย จนซุมื้อนี้อยู่ซื่อๆทีนี้ตอนนี้นะคะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจก็บ่ดีนะคะ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็โลกออนไลน์กันหมดแล้วนะคะบัดนี้เราก็เลยต้องมา นี่แหละนะคะ ทำนั่นทำนี่ จะได้มีรายได้เสริม เพราะว่าเราต้องรู้โตเจ้าของดีนะคะว่าเราไปเฮ็ดงานนอกบ้านบ่ได้ ผัวบ่ให้ไปไกล ไม่ให้ออกไปไกลจากพื้นที่เจ้าของนะคะ นี่นั่งอยู่สวนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่สี่ห้าทุ่มก็บ่เป็นหยังดอกนะคะ ถ้าไปอยู่อีกสวนหนึ่งนี่ค่ะ แป๊บเดียวผัวไปนำแล้วนะคะ โอ้ย ถ้าปีนี้โชคดีนะนะคะถ้าอันเขาเจ้านะคะ เอาโฉนดมาขายให้นี่สิได้ไปปลูกอันหม่องที่สามนี่มันสิได้ มีแบบ อัน เฮาสิได้ลงทุนง่ายแบบว่าซื้อพวกต้นหมากไม้หยังเสียนะนะคะเอาไปปลูกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ เฮาปลูกบ่ได้ดอกพวกหมากไม้เพราะว่า พอถึงเวลานะคะถ้าอ่าซ่อมรถนี่ข้างหน้ามันเข้าบ่ได้มันต้องเข้าด้านหลังไงนะคะดังนั้นมันปลูกพวกต้นไม้ยืนต้นบ่ได้ ก็เลยเสาเทียนแหละปลูกได้แต่ผัก อันนี้คือ ไม่ได้ปลูกนะตอนแรกตั้งใจนะคะว่าสิปลูกอันฟักทองปีนี้อากาศคือแบบมันแย่มากนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะมันหนาวตอนกลางคืน บัดนี้ เอาเมล็ดมาหว่านนะคะบ่งอก <laughs> อ่าหว่านฟักทองแต่ได้ต้นถั่ว <laughs> ถั่วสเปนนะคะเป็นถั่วแปบ เพราะปีที่แล้วนะคะเราปลูกถั่วแปบตรงนี้ จะยังเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ เมล็ดมันนะคะ มันค่าอยู่เนี่ยนะคะมันก็ร่วงอยู่แถวนี้นะคะมันก็ขึ้น นี่พูดว่าสิเก็บเอาไปอันเพาะอีกทางหัน คิดฮอดกันบ่บ่ได้ฟังเสียงใสๆนะฮะ กันโดนแล้วเพิ่นเด้ <laughs> บ่ได้เว้าเม้ามอยนะคะโน่นนี่นั่นให้ฟัง อันช่วงนี้น่ะนะคะ พยายามอันเขาเรียกว่าอะไร รีบปลูกผัก ให้มันทันอากาศนะคะ ก็ต้องรอลุ้นเบิ่งค่ะว่าปีนี้จะมีโฉมหน้าผักไทยกี่ชนิดที่ปุ๋ยปลูกรอดเนาะนะคะ มันแบบว่าปีนี้น่ะ อันต้องปลูกแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์นำนะคะ ว่าสิแยกอันคะน้านั่นล่ะ ทำเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ไว้เราก็สิบ่มีปลูกอีกนะคะ แต่ว่าไอ้พวกพืชผักสเปนนี่มันบ่ยากนะ มันหาซื้ออยู่นี่ง่ายอยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกแม่นบ่ มันก็มีพันธุ์ปีต่อปีอยู่ มันสู้มาก <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าร้อนผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ดูสิมันงอกสวยมากเลยอะ ยังไม่ทันหอนได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพิ่งจะมาลกเอาหญ้าออก อันบักทั่วไทยนี่อุ้ย ปลูกหญ้าปลูกเย็นปลูกบ่ได้กินดอกปุ๋ยก็ได้ อาศัยกินถั่วสเปนเอานะคะ ขนาดแต่ข้าวโพดนะคะข้าวโพดหวานน่ะ หวานตั้งหลายรอบ ยังบ่รอดเลยพี่น้อง แฟนก็จะบอกแต่ซุซุมื้อนี่น่ะสามีปุ๋ยน่ะ คือถือปุ๋ยว่าให้ไงเพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ บ่คิดหยังนำอันคำคนนะ ที่แน่ๆที่เขามาเว้ากับผัวน่ะบ่แม่นหยังดอกนะคะ คือเขาอิจฉาแล้วก็ประมาณว่า คนหนึ่งรู้ก็รู้กันหมดบ้าน <laughs> เลยว่าฉันจะทำหยังก็เรื่องของฉันตัวนะคะ ฉันห้ามให้อันคนอยู่นี่นั่น เขาอันบ่ปลูกผักตินะคะผู้ใดอยากเฮ็ดสวนก็เฮ็ดไปติผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปติล่ะมายุ่งวุ่นวายหยังกับฉันจะไปขอเงินเขาเจ้าติไปขอข้าวเขาเจ้ากินติ <laughs> ก็เลยว่าสิ มีมือมีขาคือกันนะคะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปติล่ะอยากปลูกผักก็ปลูกไปติล่ะฉันห้ามให้ให้ซุมคุณบ่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังตินะคะ ส่วนใหญ่น่ะนะคะ คืออายุน้อยหน่อยคือเราเนี่ยมันบ่มีคนเฮ็ดดอก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ พ่อบ้านและเสือส่วนใหญ่นะคะพ่อบ้านปลูกผักนะคะ อยู่นี่ทำสวนแล้วเขาก็เฮ็ดคนเดียวนะเห็นไหม นี่นะคะเขาทำคนเดียวเนี่ยทำเป็นแบบว่าร้อยร้อยไร่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์หมดนะคะเป็นอ่า เป็นรถเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะพรวนดินนะคะหว่านไถ มันใช้รถไงนะคะ ดังนั้นเขาทำคนเดียวได้นะคะ จะอย่างว่างหรือย่ามว่างทอว่างอย่างมันต้องมีคนซอยแน่นะคะ มันจะได้ไหวมันบอกแต่ว่าอ่าอยู่นี่ส่วนใหญ่น่ะนะคะ อันเมียเขาเจ้าก็บ่ได้มาซอยมาเบิ่งมาแย้งดอกนะคะ ผู้ชายก็เฮ็ดไปนะคะ บัดนี้ประมาณแบบว่าเออเห็นเฮาเฮ็ดจังซี่ ประมาณว่าเฮาก็อายุน้อยกว่าสามีจังซี้นะ <laughs> เห็นว่าสามีปุ้ยบ่มักให้ปุ้ยแต่งหน้าแต่งตาเลยนะให้อยู่โทรมๆแบบนี้แหละนะคะยันอันยันคนชมเมียว่างามเหมือนเดียวพี่น้อง อันไม่ได้แต่งตัวนะคะ ผัดหน้าผัดตาแต่งเนื้อแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยนะคะ อันดูดีขึ้นนะคะ อันเพื่อนฝูงคนหูจักคนก็สิชมเฮาว่างามสิโอ้ยเพิ่นก็ บ่มักให้ผู้ใดมาชมเมียเพิ่นเด้ผัวปุ้ยก็ได้ เขาชอบไปปุ้ยอันใส่เสื้อยืดแต่งตัวธรรมดาเนี่ยนะคะ อยู่อย่างเงี้ยนะคะ เขาชอบ ถ้าวันไหนเราแต่งหน้าแต่งตาหรือแต่งตัวอะไรเงี้ยนะคะเขาจะบอกว่าเราไม่สวย <laughs> เขาจะบอกว่าบ่งาม หน้าหน้าธรรมดาสวยกว่าอะไรนะคะ ว่าสันแดะนะคะ ยังไข่อยู่ปีนี้น่ะ อัน สิเฮ็ดอีหยังอ่ะเพิ่นก็สนับสนุนอยู่นะคะ หลังจากที่นะคะ เราจมมาดนนะคะ อ่า ทุกวันนี้นะคะ อยากปลูกสวนนะคะ แล้วก็ เอ้ยอยากปลูกผักนะคะทำสวนนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าต้องนะคะรู้จักแบ่งเวลาแหละนะคะ คือแบบว่า ต้องเอา อ่า เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ต้องแบ่งเวลาดูแลนะคะเขาเจ้านำนะคะ คือแบบถ้าแกเลิกงานแล้วนะคะเฮาก็ต้องเลิกพร้อมกันกับเรานะคะเฮาสิไม่อยู่นะคะ เราก็ให้เขาเจ้ากลับไปบ้านก่อนจังซี่ก็บ่ได้เด้นะคะโอ้ย พี่น้อง มีสามีปานมีลูกน้อยเด้พี่น้องเอ้ยเอาใจยากบักคักค่ะนะคะ นั่นแหละ ตะกี้นะเพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดคลิปนะคะเฮาก็เลยหยุดไปพักหนึ่งแต่ว่าอาศัยไลฟ์สดไว้เพื่อโอกาสหน้าเห็นไหมวันข้างหน้าที่เราอยากทำเราก็กลับมาทำเห็นไหมตอนนี้ปุ้ยก็เริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปนะคะ ผักชีพี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะ แมลง <laughs> เอ้ยบ่แม่นนกมากินเม็ดพันธุ์ไปจนหมดปุ้ยอุตส่าห์ปลูกแต่ปีที่แล้วนะคะอัน ผักกาดเขียวปีนะคะ มันกินจังได้บ่ไหวให้คนปลูกพอดีนะคะเขาอุตส่าห์แบบเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวเนี่ย มันขาดอีกนิดเดียวนะคะ แบบมันก็จะได้ที่แล้วอ่ะ คือมันกินตั้งแต่ตอนแบบเปลือกมันเป็นสีเขียวยังไม่ทันเป็นสีน้ำตาลไง โอ้ยบ่เป็นตาได้พันดอกพี่น้อง โอเคค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาเม้ามอยนะคะ ระบายความในใจให้ฟัง <laughs> มันอึดอัดหลายนะคะ โอ้ยเฮ็ดหยังก็ยากยากนะคะ ถ้า เฮาบ่มีภาระอยู่ทางบ้านนะปุ้ยก็สิบ่เฮ็ดหยังคือกันปุ้ยสินอน <laughs> ปุ้ยสินอนตื่นมาแล้วก็กินนะ <laughs> แล้วเฮ็ดจั่งใดได้นะคะ เฮามีภาระหน้าที่นะคะ ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ จะเหนื่อยจะล้านะคะ เราก็ต้องทนนะคะ ต้องสู้ ปุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะกำลังนะคะ อ่า ที่กำลังประสบปัญหานะคะ อยู่ในตอนนี้ เพราะว่าบ้านเฮาเศรษฐกิจก็บ่ดีคือกันค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะปุ้ยเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนคือกันค่ะนะคะ ผ่านเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันนำเด้อมื้อนี้ปุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังนะคะ มีเรื่องหยังสิมาเว้าเม้ามอยสู่ฟังอีกค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ได้เวลาเมือบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้ามาใหม่ <laughs> ถ้าเคลียร์อันทางย่องทางหญ้าแล้วก็ปลูกผักนะคะ ที่เจ้าของอยากปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มมานะคะ อัน ทำคลิปกินนะคะ นอกสถานที่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ